ทีนี้ไปแลกเกี่ยวกับสินค้าเกษตรอีกหนึ่งพื้นที่ที่เขามีการจัดกันรายได้ทะลุทะลวงเลยนะเตนครศรีธรรมราชนะครับไปแลยอดค่ายกับเขาบอกว่าปังหมากซ่องวันนี้ได้มากว่าแปดแสนบาทเลยนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับการเชิญชวนไปเที่ยวงานมหกรรมสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัยนครศรีธรรมราชนะครับไปร่วมอุดหนุนสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนคนคอนมากว่าหนึ่งร้อยบูธนะครับแล้วก็ช็อปกันไปจนถึงอ๋อวันนี้อยู่สุดท้ายแล้ว
อืม อืมค่ะ
ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับ ไปแล้วบรรยากาศที่ลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชนะครับประชาชนคึกคักนะเข้ามารวมจับจ่ายเลือกซื้อสินค้ากันอย่างคับคั่งเลยนะครับ ทางด้านของพ่อค้าแม่ค้าวิสาหกิจชุมชนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าค่ายดียอดค่ายทะลุเป้านะครับด้านนายสมชายลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เดินทางชมงานและก็ชวนพี่น้องประชาชนนะผู้ที่สนใจไปรวมกันเลือกซื้อสินค้ากันได้เลยนะครับมีสินค้าดีมีคุณภาพราคาไม่แพงแต่สำคัญเป็นสินค้าที่มีความปลอดภัยด้วยครับ
อืมค่ะสำหรับงานมหกรรมสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัยนครศรีธรรมราชทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ส่งเสริมการพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการงบพัฒนาจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ชื่องานประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรปลอดภัยและสินค้าเกษตรแปรรูปสู่การเชื่อมโยงตลาดโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพเพิ่มโอกาสและเพิ่มช่องทางการตลาดสร้างเครือข่ายการตลาดให้กับวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรชาวสวนผลไม้องค์กรเกษตรกลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรกลุ่มแปลงใหญ่หรือว่า smart farmer young smart farmer แล้วก็เกษตรกรทั่วไปด้วยให้มีความเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืนสามารถขยายโอกาสในการแข่งขันและได้รับการพัฒนายกระดับการสร้างเครือข่ายและก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ
ดังนั้นนะครับไปจับจ่ายจ่ายซอยอุดหนุนสินค้าเกษตรกันนะครับจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชในงานประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรปลอดภัยและสินค้าเกษตรแปรรูปสู่การเชื่อมโยงตลาดนะครับมีถึงวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะยังมีเวลาอยู่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับไปกันที่ลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครศรีนะครับภายในงานนอกจากกิจกรรมแสดงจำหน่ายสินค้ามากกว่าหนึ่งร้อยล้านแล้วนะก็ยังมีนิทรรศการการประกวดการแข่งขันผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปจากผักผลไม้การแข่งขันประกอบอาหารพื้นบ้านข้าวยำเมืองคอนนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมสาธิตหน้าที่ท่องและก็การแสดงทางวัฒนธรรมประเพณีบนเวทีด้วยนะครับผม
อืมค่ะ อืม อืมใครอยู่นครหรือว่าแขกแคยังไปได้นะวันนี้วันสุดท้ายค่ะ
อืมอืม ครับผม